ตัวนี้เป็นงานกันชนเหล็กนะครับ ออฟโรดอย่างดีเลยนะครับ ของค่าย เค ที ซี นะครับ อ่ามีความพิเศษยังไงกันชนตัวนี้ก็คือเขามีหูลากมาให้ถึงสองหูนะครับ สามารถใช้งานได้จริงเลยนะครับ
Yeah. Came at seventeen. Damn.
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ จากช่องมิตซูทั่วไทย by Gap นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผมนำรถสองคันนี้มาส่งมอบให้กับลูกค้าที่ยะลา ซึ่งลูกค้าสองท่านนี้ก็จองออนไลน์เข้ามากับผมนะครับ เอ่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าซื้อรถกับผมแล้ว ลูกค้าจะได้ความคุ้มค่าอะไรกันไปบ้างนะครับ เริ่มจากทางที่ด้านหน้าเลยนะครับ อ่าโดดเด่นมาแต่ไกลเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสกู๊ปหน้ารถครับ มาพร้อมโลโก้ไททันสปอร์ตนะครับ อืม โดดเด่น มาแต่ไกลเลยนะครับ ดูที่ไฟหน้าครับ เป็นตัวครอบไฟหน้าครับ ตัวนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มไปให้ลูกค้านะครับ จะมีโลโก้ไททันสีแดงนะครับ ตัดด้วยโลโก้ไททันสีแดง อ่า ถัดมาที่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นงานกันชนเหล็กนะครับ ออฟโรดอย่างดีเลยนะครับ ของค่าย เค ที ซี นะครับ อ่ามีความพิเศษยังไงกันชนตัวนี้ก็คือเขามีหูลากมาให้ถึงสองหูนะครับ สามารถใช้งานได้จริงเลยนะครับ แล้วก็มีติดตั้งไฟ daylight เพิ่มเข้าไป พร้อมกับไฟเลี้ยววิ่งแบบ แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง อ่า ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือไฟตัดหมอกครับลูกค้า ไฟตัดหมอกตัวนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปให้กับลูกค้านะครับ เพิ่มความคุ้มค่าแน่นอนซื้อรถกับผมแล้ว เรามาดูทางด้านข้างกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อแท้ศูนย์นะครับ ตัวนี้ที่ผมติดตั้งให้เพิ่มเข้าไปให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อแท้ศูนย์เลยนะครับ จาก Mitsubishi Motor มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วครับ อ่า ลายหยดน้ำนะครับ ลายนี้ พร้อมด้วยยาง Maxxis ยางเป็นยาง เอ ที นะครับ สเปคยางจะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ตัวนี้เป็นสเปคที่ผมแถมนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มสเปคสูงกว่านี้ก็แจ้งกับผมมาได้นะครับ อ่า ดูที่ด้านบนครับ คิ้วกันศาสตร์เราก็มีให้นะครับ พร้อมกับติดฟิล์ม ฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีเลยนะครับ เอ่อ การรังสี ยู วี ได้ เก้าสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้รับประกันอยู่ที่ สิบ ปีนะครับ ถัดลงมาที่เบ้ามือจับครับ เบ้ามือจับก็จะมีคำว่าไทรทันนะครับ สีแดงตัด กับสีดำจะดูสวยโดดเด่นเลยนะครับ อ่า ลงมาที่ด้านล่างเลยครับ กันชนเหล็กออฟโรดครับ เป็นของ ค่าย เค ที ซี เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กหนาอย่างดีนะครับ รองรับได้มากกว่า ร้อย กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้เหล็ก เพิ่มความสะดวกสบายให้เวลาลูกค้าขึ้นลงรถ อ่า จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูทางด้านหลังกันบ้างนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กนะครับ ของ Outlander สีแดงตัดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อม rack rack หรือที่เก็บสัมภาระนะครับ แต่สเปคที่ผมแถมจะเป็น roll bar ปกตินะครับ ตัวนี้ลูกค้าอยากได้เพิ่มก็เลยติดตั้งเข้าไปให้ อ่า เพิ่มการใช้งานในกระบะหลังนะครับ มาดูด้านท้ายเลยครับ ครอบไฟท้ายครับผม ตัวนี้ ก็ตัดด้วยโลโก้สีแดงเหมือนเดิมครับ อ่า มาทางด้านล่างบ้างครับ กันชนหน้าเรามีแล้ว ทีนี้เป็นกันชนหลังครับ เป็นของ Outlander นะครับ เหล็กอย่างดีนะครับเนี่ย ขนาดเคาะยังเจ็บนิ้วเลยครับ ค่อนข้างหนา มาพร้อมหูลากครับ สีสะท้อนแสง สีแดงหรือสีส้มนั่นเอง เด่นชัดในเวลากลางคืนแน่นอนครับ พร้อมไฟส่องป้ายทะเบียน อ่า ตัวนี้เราก็แถมให้กับลูกค้านะครับ มันต้องจัดเต็มหน่อย ถ้าซื้อรถกับผมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับที่ผมพาชมดูรถรอบคันว่าอุปกรณ์ที่ผมแถมไปให้กับลูกค้ามีคุณภาพแค่ไหนและแต่งรถออกมาสวยแค่ไหนครับ หากลูกค้าท่านไหนที่ สนใจอยากแต่งรถสไตล์ลุยๆแบบนี้ลองทักเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ แคมเปญดีๆรอลูกค้าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากช่องทางการติดต่อไว้ทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ลูกค้าทุกท่านกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆ ผมจะมาอัปเดตให้ให้ลูกค้าได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปส่งรถก่อนนะครับ สวัสดีครับ